สายฟรีวันที่ 7 ต้องเล่นยังไงบ้าง คลิปนี้มีโค้ดแจกท้ายคลิป ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์619 ในวันที่ 7 แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมี EP พิเศษมัดรวมให้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้ทุกคนทางช่องของผมนะมีโปรโมชั่นรับเล่น ID One Punch Man The Strongest นะครับผมวันละ 35 บาท และก็โปรโมชั่นสำคัญคือถ้าจ้าง 3 วันนะครับทุกคนดันพลังให้ฟรี 1 ครั้งนะครับผมแบบไม่ต้องเสียตังอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับทุกคนถ้าสนใจสามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาสู่วันที่ 7 แล้วนะก็ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่ 82 นะครับทุกคนก่อนเลยผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะในคลิปที่แล้วนะครับผมที่เสียงมันออกแตกๆนะเพราะว่าไฟล์เสียงมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับทุกคนต้องขออภัยนะส่วนตอนนี้ผ่านด่านที่ 324ครับผมตัวละครสุดแกร่ง 52 แล้วก็กิวที่ 3 นะครับทุกคนตอนนี้กิวว่าง หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะไม่ว่างนะครับทุกคนตอนนี้นะกิวเต็มอีกแล้วครับผมรอพรุ่งนี้นะ ก็ตอนนี้ก็มีเฉลี่ยคัดคนเข้าคัดคนออกอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอสักประมาณ15 วันเดี๋ยวค่อยน่าจะลงตัวนะครับทุกคนสำหรับเรื่องกิวนะครับผมมาวันนี้วันที่ 7 นะครับทุกคนก็ โซนิกแจกฟรีไปแล้วหมดแน่นอนเมื่อวานนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะมีแจกเป็นเกริวมา1ตัวนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ตัวละครเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็มีเป็นเจ้าวัคซีนแมน3ดาวเจนอส3ดาวราชาใต้ดิน3ดาวแล้วก็โซนิก2ดาวด้วง3ดาวแล้วก็เป็นปู่บอม2ดาวนะครับผมตอนนี้นะกำลังที่ 236,365 นะครับทุกคนพลังงานวันนี้เราซื้อถึง150ป่องม่วงซื้อถึง95นะครับผมส่วนวงล้อของฟรีเราแต่เพชรนะครับทุกคน7อันเลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ไซตามะ story เราอยู่ที่รูป บทที่6นะครับทุกคนใครมีในกิลสามารถส่งให้กันได้เลยนะครับผมตรงนี้อ่ะผมพาไปอัปเดตใน house หน่อยว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาไหมผมต้องบอกก่อนนะครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เวล47นะครับผมก็ปาร์ตี้ก็อย่าลืมมาจัดกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนเวล47ก็ยังไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตมานะเหมือนจะมีการอัปเดตให้อัพดาว figure ได้นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ทำนะเพราะว่าดูเงินผมดิมีแค่ 13,000 นะครับทุกคนถือว่าน้อยมากนะแล้วก็มีตรง ฝึกฝนครับทุกคนก็จะมีโรงยิมขั้นกลางโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ เน้นกดทีละ1ครั้งนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็มีโหมดอะไรอีกวันนี้มีนี่ครับทุกคนเข้าใหม่ก็คือ dungeon เขาไม่ใช่ dungeon ครับผมเป็นเดินหน้าลาประลอง rank Gold นะก็จะแจกของค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าทุกคนไต่มาได้นะแต่ผมน่าจะไต่ไปที่3ไม่ได้วะ <laughs> น่าจะรอรีนะผมอยากได้แค่เต็มที่ก็ top 100นะเพราะ top 100จะได้ตั๋วดำ2ใบนะครับทุกคนตรงนี้นะก็จะพยายามไต่ขึ้นมาให้ top 100ให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็จะได้เพชรด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนลานประลองนะก็พยายามไต่กันนะตอนนี้ผมอยู่ที่151แล้วนะ ผมจะใช้เพชรยัดไต่หรือเปล่าวะเพราะว่าพรุ่งนี้คนน่าจะเข้ามาเล่นเยอะนะแต่ผมก็สู้ไม่ได้ดิ ผมลองสู้คนนี้ดูแล้วกันนะครับทุกคนโหใช้120เพชรเลยอะ ไม่ค่อยคุ้มอะทุกคนไม่ค่อยคุ้มว่ะจริงไม่คุ้มจริง แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนแพ็คนี้ผมซื้อไปแล้ว1แพ็คนะ น่าจะพรุ่งนี้ผมน่าจะจัดอีก1แพ็คนะครับทุกคนสำหรับแพ็ค แพ็คตัวอาวุธตรงนี้นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนมาจัดกันด้วยนะครับผมตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ดองกระป๋องม่วงไว้รอเล่นกิจกรรมต้นเดือนนะเพราะว่ากิจกรรมต้นเดือนไม่มีนะครับผมสำหรับ เดือนนี้นะครับผมตรงนี้นะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอัปเดตอะไรมาใหม่ไหมวันนี้ก็มีแลบวิจัยก็ปกติครับทุกคนแลบวิจัยตรงนี้ผมก็อยู่ห้องที่502นะครับทุกคนตรงนี้นะก็ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วส่วนฮีโร่ X ปีศาจก็ติดเหมือนเดิมครับทุกคนอยู่ที่ด่าน ที่1นะเพราะว่าต้องเวล48ถึงจะเล่นได้นะตอนนี้ผมเวล47นะกับอีก600 EXP นะครับทุกคนตรงนี้ ไม่น่าจะมีแล้วปะบอสก็ตีเป็นเมลซากาไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีครับทุกคนผมคิดว่าเนี่ย กิจกรรมมันสิ้นสุดลงแล้วนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ปู่บอมกันแน่นอนนะถ้าทุกคนเล่นตามกันนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ตั๋วแดงหรือตั๋วอะไรอื่นผมจะดองนะครับทุกคนผมจะไม่เปิดพร่ำเพรื่อนะเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมของทัตสึมิกิเข้ามาก็คืออัญเชิญครบ220ใบแบบเนี้ยทุกคนก็จะได้ของตามที่เหมือนปูบอมเลยนะครับทุกคนแต่มันจะแบ่งแยกไปว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะผมแนะนำว่าให้คุ้มที่สุดนะสำหรับสายฟรีก็คือดองให้ครบ220ใบแล้วค่อยเปิดทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับตัวแดงนะก็อย่าไปเปิดฟุ่มเฟือยนะครับทุกคนเพราะว่าทรัพยากรมันจำกัดนะครับผมตรงนี้นะก็ไม่ดองเลยนะไอดีนี้นะครับผมส่วนอาวุธตรงนี้ผมก็บอกทุกคนเหมือนเดิมนะผมว่าคงไม่ได้เลือกของปูบอมนะผมอยากได้เป็นของเจ้าซอมบี้แมนมากกว่านะครับทุกคนแต่ก็ต้องรอซอมบี้แมนมันโผล่มาในไอดีเรานะครับผมตรงนี้ ก็มันเป็นประมาณนี้นะส่วน ท้าสู้ราชาก็ไปลงปกตินะครับทุกคนตรงนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะแล้วก็โหมดนี้นะครับทุกคนท้าสู้พิเศษถ้าใครพลังถึงแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับผมถ้าสุ่มบ็อกซี่แมนมาเล่นเหมือนผมอะผมมั่นใจว่าแบกด่านเนี้ยได้สบายแน่นอนนะเพราะว่าบ็อกซี่แมนมันเป็นตัวผ่านด่านที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมมา มาเดี๋ยวสำหรับโค้ดนะครับทุกคนผมก็จะสุ่มแจกตรงนี้แหละ สุ่มแจกตรงนี้แหละใครดูถึงตรงนี้ก็เอาโค้ดไปเลยนะครับทุกคนโค้ดผมบอกก่อนนะว่าจะใช้ได้แค่โค้ดเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าอีก2โค้ดผมใช้ไปแล้วนะผมบอกก่อนนะอีก2โค้ดผมใช้ไปแล้วนะจะใช้ได้แค่โค้ดเดียวนะครับทุกคนไปหาเอานะว่าเป็นโค้ดไหนนะแต่ของรางวัลผมเคยดูต้นคลิปนะว่าโค้ดเนี่ยมันได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับทุกคนมา ผมมาไปดูหน่อยดิพี่ตีผมหน่อยนี่เขาทักมานานแล้วนะม่อนคุงนะตั้งแต่วันที่27แล้วผมได้ตีเขาหรือยังวะ ผมได้ตีเขาหรือยังวะอ่ะอาจจะยังไม่ตีนะผมตีให้หน่อยแล้วกันนะโอ้โหเขามีฟูบุกิ แล้วผมก็โดนเป่าหายฟึบโอ้โหยังไม่ค่อยเข้ามากครับทุกคน โอ้แล้ววัคซีนแมนเขาเด้งเลือดขึ้นมาเลยโอ้โห ไม่ใช่ซอมบี้แมนขออภัยทุกคนด้วผมลงไปนอนแล้วโอ้โหแล้ววัคซีนแมนเขาแบมมาแล้ววัคซีนแมนผมสวนคืนไปไม่เข้าเลยจังหวะนี้ เฮ้ยแรงอยู่ ได้อยู่ทุกคนวัคซีนแมนผมแรงอยู่นะแล้วระเบิดปืนจากกลจากเจเนาะผมสวนใส่ม่อนคุงไปโอ้โหจังหวะนี้ไม่ตายนะครับทุกคนหมัดเหล็กวายุไซโคนมานะโหและทางฟอร์มซินเวอร์ดอกนี้น่าจะแรงจะจัด170,000 damage ครับทุกคนเจเนาะผมติดไม่ดับไปแล้วครับผมและจังหวะนี้ ฟูบุกิพายุคลั่งโอ้ยติดสนามหมด แล้ววัคซีแมนไปร่างใหญ่ยังฟึบฟึบฟึบฉีกกางเกงในมาระเบิดเพี้ยไปปู่บอมผมลงไปนอนครับทุกคนแล้ววัคซีแมนผมขอฉีกกางเกงในใส่เข้าไปบ้างโอ้โหอัศวินจักรกลล่วงลงไปนอนทุกคนบาทาไร้เงาจากโกเกสึ ปู่บอมตามเข้ามาตีแล้วระเบิดปืนจักรกลจากเจนอซึมไปยิงขึ้นฟ้าไปอย่างนี้50,000 damage ครับทุกคนก็ยังไม่เข้าทุกคนเข้าสู่ turn ที่3ฟูบุกิเก็บงานหรือเปล่าจังหวะนี้ วัคซีนแมนเหมือนติดไม่ย่อท้ออยู่ครับทุกคน แล้ววัคซีนแมนเขาซัดคือมาน่าจะไม่รอดเลยครับผมโอ้โหสู้ไม่ได้จริงๆทุกคน คือวัคซีนแมนผมยังเบาจัดเลยนะ น้องนิวบอกขอเข้ากิวหน่อยครับพี่ชายโอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเดี๋ยวพี่รับเองแน่นอนพรุ่งนี้นะแต่พี่ขอไปคัดคนก่อนนะโอ้โหเลิกครับอะไรนะ FC ครับขอเข้าคิวหน่อยครับตีผมลงช่องหน่อยจัดไปครับน้องชายถ้าอยากเข้ากิวรอพรุ่งนี้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่ตีก่อนแล้วกันวันนี้ โกเคสึเขาซัดมาก่อนจังหวะนี้หมัด PM 2.5 มา แล้วก็ฝังสี่เงาใส่ราชดินเต่าเชมาครับผมแล้วก็ระเบิดปืนจากกลจากเจเนาะซึมโอ้โห150,000 damage ครับผมยังได้อยู่แล้วทัตสึมากิโดนฝังสี่เงาไปไม่ตายครับทุกคน แต่ฉีกกางเกงในไปจังหวะนี้ 200,000 damage แล้วระเบิดไปโอ้โหล่วงลงไปถึง2ตัวทุกคนยังยืนกันได้อยู่สำหรับทีมของเลิกครับนะครับทุกคนแต่ระเบิดปืนจากกลจากเจน้องผมซัดขึ้นไปโอ้โหไม่ตายครับผม อึดจัดอึดจัดโอ้โหอึดจัดแต่เธอน่าจะไม่รอดนะจากฉีกกางเกงในของผมนะและจังหวะนี้โอ้โห หมัดโกแค่สึ PM 2.5 มาครับผมแล้วระเบิดปืนจักรกลตามเข้ามาต่อจังหวะนี้โอ้โห150,000 damage ครับผมแล้วฝังสีเงาใส่ด้วงเก็บงานไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมและจังหวะนี้ฉีกกางเกงในจาก วัคซีนแมนมาบึ้มมาโอ้โหติดไม่ดับครับผมแล้วโกเคซี่ลงไปหวันครับทุกคนเจนอตตีธรรมดาใส่ปูบอมมาตีธรรมดาใส่ปูบอมไปแล้วก็ ต่อยธรรมดาใส่ปูบอมไปทุกคนยังยืนได้อยู่สำหรับปูบอมนะครับทุกคนและเจนอฝั่งเขาระเบิดจากกลใส่คืนมา160,000 damage ยังยืนกันได้อยู่แล้วฝังสี่เงาใส่ปูบอมไปผมเรียบร้อยทุกคนไปหวัน และจังหวะนี้ซัดคืนใส่เจนอน1 target แตกเลยไหมโอ้โหไม่แตกครับทุกคน แต่ระเบิดปืนจักรกลของฝั่งเราขอปิดเกมไปรักกันนะครับทุกคนไม่ตายด้วย เฮ้ย เจนอนตรงนี้มันไม่ตายเหรอโอ้โหอึดเกิน อึดเกิน ผมนึกก็ปิดเกมนะแต่ก็น่าจะปิดเกมนะครับทุกคนขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะสำหรับเลิกครับนะ โอ้โหโบเกแมนนะตีผมหน่อยครับ FC เอาเดี๋ยวพี่ให้อีก2คนนะให้เป็นคนโบเกแมนนะกับคนนี้นะครับผมเอ้ยคนนี้อะไรวะเนี่ยพิมพ์อะไรมาเนี่ยคนนี้ไม่ได้พิมพ์ให้ตีนะพี่เต่าเชตีผมออกช่องหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวตี แล้วผมเข้ากิวหน่อยได้ไหมเฮ้ยคนนี้พี่ตีไปยังวะเหมือนจะไม่ตีนะพี่ตีให้อีกทีนะแต่คนนี้อยู่กิวพี่นะไป2คนนี้นะครับทุกคนส่วนที่เหลือเดี๋ยวตีให้พรุ่งนี้นะครับทุกคน ขอเจอคนนี้หน่อยนะโอ้โหทีมเขาสวยมากเลยว่ะคล้ายๆเราเลยนะครับทุกคนเปลี่ยนจากราชาใต้ดินเป็นเจ้าโจซีนะซึ่งโจซีแม่งดีกว่าเยอะ <laughs> ตรงนี้โอ้โหระเบิดมา แล้วระเบิดปืนจักรกลมาต่อโอ้โหทีมเรา งี้เละ โจซีตีธรรมดามา ฉีกกางเกงในขอสวนนะทุกคนเปิดที่หลังแต่เท่าไหร่บึ้มไประเบิดโอ้โหเหลือ3ตัวเท่ากันครับผมช็อตนี้ระเบิดปืนจักรกลแจกเจเนาะเรายิงไปผม 80,000 damage รับแรงกระแทกอยู่หมัดเหล็กวายุไซโคนมาแต่เขาเปิดก่อนดิทุกคนมันติดตรงนี้แหละ มันติดตรงที่วัคซีนแมนเขาเปิดก่อนเนี่ยครับทุกคน ฉีกกางเกงในมาระเบิดไปโอ้โหทีมเราตายหมดครับผม ระเบิดปืนจักรกลจากเจเนาะซัดมาต่อโอ้โหไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับทุกคน เราขอซัดคืนไปใส่ฝั่งโบเกสแมนนะครับผม จังหวะนี้แล้วเขาซัดต่อไปผมปึ้มไปโอ้โห ยังไงยังไง ยังไงแล้วจังหวะนี้วัคซีนแมน ยังยืนได้อยู่ครับผม บึ้มมาปืนระเบิดปืนจักรกลมาต่อวัคซีนแมนเรายังเหลือตัวเดียวทุกคน1 vs 3จะไหวไหมระเบิดเพี้ยไปเหลือ1 ต่อ 1ผมไม่ไหวนะครับทุกคนถ้า1 ต่อ 1นะ1 ต่อ 1ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าวัคซีนแมนเขาได้เปิดก่อนนะ ถ้าวัคซีนแมนใครได้เปิดก่อนนี่คือ มีโอกาสเยอะมากนะครับทุกคน อ่ะ คูฮาคุนะครับผม ขอเจอกับเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะครับผมน้องคูฮาคุนะฟึบฟึบโอ้โหโดนเปิดก่อนเฮ้ยทีมเหมือนน้องคนเมื่อกี้ว่ะทุกคนโอ้โหยังกระถอดกันมา ยังกระถอดกันมาเปลี่ยนจากเจ้าราชาใต้ดินเป็นด้วงนะ เหมือนถอดกันมาทุกคนฝังสีเงาใส่คืนไป แล้วก็จังหวะนี้ฉีกสะบั้นมาจังหวะนี้ใส่ ทีมเขาโอ้โหระเบิดไป3ตัวผมเจนอตติดไม่ดับเลยบึ้มมาต่อระเบิดไปจากกล แล้วก็โบไม่ใช่โบลอสขออภัยทุกคนด้วงตีธรรมดามา เข้าสู่เดือนที่2ฝั่งของน้องซัดคืนมาโอ้โห แต่เขาเปิดก่อนไงสำคัญตรงนี้แหละโอ้โหโซนิกผมล่วงลงไปนอนแล้วครับทุกคน แล้วผมโดนยิงอัดหน้ามาต่อโอ้ยผมว่าชะตากรรมเดียวกันว่ะ ชะตากรรมเดียวกันว่ะ ฟึบมา แตกไหมโอ้โหแตกไปเหมือนกันครับทุกคนเหลือ2-3นะครับผม แต่เขาเปิดก่อน ก็น่าจะแตกครับผมทีมเรา ตรงนี้นะผมคิดว่าแตกแน่นอน แล้วเขาเปิดมาก่อนฉีกสะบั้นมาผมต้องได้แบบโจมตีความเร็วมั้งแล้วแหละ ผมถึงจะพอสู้ได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมโคตรเกลือความเร็วเลย ในเซิร์ฟนี้นะโอ้โหระเบิดปืนจากกลไปต่อครับผมบึ้ม แต่เขาเปิดก่อนทุกคน ข้อเสียมันคือตรงนี้แหละเขาเปิดก่อนฟึบฟึบฟึบ ระเบิดเพี้ย แล้วเราขอซัดคืนไประเบิดเพี้ยเหมือนกัน เพี้ยอุ้ยแต่เราชนะว่ะ อุ้ย พอเขาระเบิดเราไม่ตายหรือเปล่าเราถึงชนะนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับวันที่7นะก็เหมือนเดิมครับทุกคนใครอยากให้ตีออกคลิปหรือใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้หรือก็ทักมาในเกมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ในคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนชอบนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe ส่งผมไป 20,000 subscribe กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ